ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์นวพลเทพนรินทร์นะครับเรามาเจอกันในบทที่สี่นะครับ เรื่องเทคโนโลยี Wireless นะครับ ในบทนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี Wireless นะครับ เพื่อเข้าสู่การเชื่อมต่อเครือข่ายไร้สายเฉพาะที่นะครับ หรือ แลนไร้สายหรือ Wireless นั่นเองนะครับ Area Network นะครับ หรือ แวน นะครับ โดยเน้นการเชื่อมต่อและส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ไร้สาย สอง จุดนะครับ โดยใช้ Wireless Network Interface Card นะครับ ก็คือการ์ด เอ็น ไอ ซี นั่นเอง ซึ่งมีการทำงานแยกตามโครงสร้าง ดับเบิลยู แลน นะครับ ก็คือ Ad hoc นะครับ หรือ Infrastructure ก็คือโครงสร้างนะครับ เทคโนโลยี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi หรือที่เรียกชื่อเต็มว่า Wireless Fidelity นะครับ โดยคำว่า Wi-Fi แท้จริงแล้วนะครับ ก็คือเป็นชื่อเรียกงานหรือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร นะครับ โดยจุดประสงค์ขององค์กรนี้นะครับ ก็มีไว้เพื่อการทดสอบความเข้าใจกันได้ของอุปกรณ์ Wi-Fi นะครับ โดยอ้างอิงตามมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ผ่านการทดสอบการทำงานร่วมกันแล้ว ผู้ผลิตก็จะสามารถที่จะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานทางการค้าก็คือ Trademark นะครับ หรือที่ย่อๆกันว่า ที เอ็ม นะครับ เครือข่ายไร้สายที่ถูกผลิตมาจากผู้ผลิตเนี่ยนะครับ ที่มีความหลากหลายนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย เทคโนโลยีเครือข่ายไร้สายแบบเฉพาะที่หรือแบบแลนไร้สาย หรือเรียกอีกอย่างนึงว่า Wireless Local Area Network ที่เรียกย่อๆกันว่า ดับเบิลยู แลน นะครับ จะอ้างอิงตามมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เช่นกัน นะครับ และจะมีเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น HyperLAN ที่มีการทำงานอย่างแพร่หลายในประเทศทางฝั่งยุโรปหรือในอดีตนะครับ ต่อมานะครับ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง คืออะไร เรามาทำความรู้จักกัน นะครับ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือมาตรฐานในการทำงานของระบบเครือข่ายไร้สายนะครับกำหนดโดยสถาบันวิชาชีพวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไอ ทริปเปิล อี เนี่ยชื่อเต็มๆเขาเรียกว่า Institute of Electrical and Electronic Engineer นะครับ ก็คือเป็นสถาบันระดับนานาชาติที่ไม่หวังผลกำไรนะครับทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับไฟฟ้าอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานกลางนะครับ โดยนำมาใช้เพื่อเชื่อมโยงอุปกรณ์ไร้สายเข้าด้วยกันในระบบนะครับ ต่อมาเรามาเรียนรู้เทคโนโลยี ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง กันนะครับ มีหลายมาตรฐานนะครับที่ได้รับความนิยม เจ็ด ชนิดด้วยกันประกอบด้วย ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับ มีการรับส่ง ข้อมูลนะครับ โดยสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบหก เมกะบิต per sec นะครับ บนความถี่อยู่ที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งมีคลื่นรบกวนน้อยกว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่นะครับด้วยการใช้ความถี่ในการส่งนะครับที่สูงทำให้ระยะเวลาในการส่งสัญญาณค่อนข้างใกล้กว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางได้น้อยนะครับ ประมาณ สามสิบห้า เมตร ในโครงสร้างปิดนะครับ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ในโครงสร้างที่โล่งนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมต่างๆอีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับเรามาดู ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง หนึ่ง บี นะครับมีการรับส่งข้อมูลได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับบนความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับด้วยความถี่ที่ต่ำเนี่ยทำให้สามารถส่งสัญญาณและทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางได้ดีกว่า ห้า กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับโดยอยู่ที่ สามสิบแปด เมตร ในโครงสร้างแบบปิดและ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ในโครงสร้างแบบพื้นที่โล่งนะครับแต่ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอีกด้วยนะครับต่อมานะครับ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง จี นะครับมีการรับส่งข้อมูลได้สูงสุดที่ สามสิบหก ถึง ห้าสิบสี่ เมกะบิต per sec สามารถปรับความเร็วลดลงได้ต่ำสุดที่ สอง เมกะบิต per sec นะครับบนความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับด้วยความถี่ที่ต่ำทำให้สามารถส่งสัญญาณและทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางได้ดีกว่า ห้า กิกะเฮิรตซ์เช่นกันนะครับโดยอยู่ที่ สามสิบแปด เมตร ในโครงสร้างแบบปิดและ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ในพื้นที่โล่งนะครับแต่ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่สภาพแวดล้อมต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น นะครับมีการรับส่งข้อมูลได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec บนความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับสามารถส่งสัญญาณในโครงสร้างแบบปิดอยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตร และ สองร้อยสิบ เมตร ในพื้นที่โล่ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมต่างๆ อีกด้วยนะครับเพิ่มความสามารถในการป้องกันสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับโดยใช้ความถี่อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และรองรับอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี และ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง จี ได้ด้วยนะครับต่อมานะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง ถึง สองศูนย์หนึ่งสอง ในปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับได้รับการอนุมัติให้รวบรวมการแก้ไขทั้งหมดให้เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่า อาร์ อี วี เอ็ม บี หรือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็ม บี นะครับประกอบไปด้วย แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เค อาร์ วาย เอ็น ดับเบิลยู พี แซด วี ยู และก็ เอส ครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี นะครับมาตรฐาน ห้า กิกะเฮิรตซ์สามารถรับส่งข้อมูลได้สูงสุด ห้าร้อย เมกะบิต per sec นะครับถึง หนึ่ง กิกะบิต per sec ใช้ bandwidth นะครับที่กว้างอยู่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ต่อมานะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ดี หรือ วาย จิก นะครับใช้ความถี่อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิกะเฮิรตซ์นะครับ throughput ทางทฤษฎีสูงสุดถึง เจ็ด กิกะบิต per sec นะครับและด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยครับมีความก้าวหน้ามากนะครับโดยจะนำเทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด นะครับมาแทน Wi-Fi หก ในอนาคตอีกด้วย ก็ในหัวข้อนี้ก็เรามาเรียนรู้กันเรื่อง Wi-Fi กันนะครับว่าเออ Wi-Fi เนี่ยมีมาตรฐานอะไรบ้างนะครับนะครับแล้วก็ในบทนี้นะครับเราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง Wi-Fi กันอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในบทต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ